สวัสดีครับพ่อตัวโอมไว้วิถีบ้านดอนครับผม ครับพี่น้องบ่ได้พ้อกันโดนแล้วครับ ห่างหายไปโดนเติบ คลิปนี้ก็สิบ่ได้ไปหาอยู่หากินแล้วแต่ว่าก็สิพ้อกันคือเก่าแล้วครับ คลิปนี้สิมา เฮ็ดอะไรให้เบิ่งจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็มีแต่ทีมงานผู้นั้นผู้นี้เนี่ยไปหาอยู่หากินครับมุดน้ำมุดหนอง หาปูหาปลา ใส่ปลาไหลอย่างแน่ก็ได้ ก็พอได้อยู่ได้กินครับ สีมาประกอบไก่กล่องให้เบิ่งพี่น้อง ไก่ ระบบเซฟครับ ระบบนี่มีเซฟด้วยครับนี่ นี่แหละครับชิ้นงาน เฮ็ดไว้แล้วครับนี่ นี่ไก่กล่องทางในมันเป็นสิแหละครับ สลัก3ตัวครับนี่พี่น้อง นี่กล่อง แต่ว่า ไอ้บ่ได้ถ่ายตอนตัดตอนนั้นให้เบิ่ง มาเบิ่งตอนนี้เลยพี่น้องตอนประกอบเลยครับ พร้อมกันไปพี่น้อง เดี๋ยวกันพร้อมสิประกอบให้เบิ่งครับ มาพี่น้องเดี๋ยวประกอบให้เบิ่งครับ อันดับแรกกันนี่แหละ ผลิตเองเนี่ยพี่น้อง เซฟครับบัดนี้ใส่เซฟ ตัวนี้เซฟ เนี่ย เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง แต่ว่าไอ้เดือยมันนี่บ่ทันได้งอครับ เดี๋ยวเขาจะงอครับเนี่ยตัวเนี้ย ไอ้ตอนนี้ประกอบให้เบิ่งซื้อครับ นี่ขึ้นเลยเด้นี่พี่น้อง ขึ้นแล้วครับนี่ ตอนนี้ไข่ได้ครับนี่ เขาสิ ยิงนี่เวลายิงนี่ยิงได้ครับนี่เนี่ย ขึ้น ยิงได้ บัดนี้เซฟพี่น้องไงมาทางหลังครับนี่ ล็อกมาแต่ว่าไอ้ สลักบ่ทันได้ตัดบ่ทันได้ คอลงให้มันแน่นจังหน่อย นี่คือล็อกนี่กดบ่ไปเลยครับนี่เวลาเขาล็อกไว้นี่ กดจังได๋ก็บ่ลั่นครับเนี่ยตัวนี้ เบิ่งคักๆเลยครับนี่ เวลาเขาสิยิงเขากับปั๊บ ไข่เลย ลั่นตับไปแล้วลูกดอก นี่เซฟอยู่ทางนี้ครับเวลาเขาเซฟไปจังซี่ถ้าเขาไข่แล้วนี่ขึ้นบ่ได้เลยครับนี่ ขึ้นบ่ได้เลย ต้องกดเซฟก่อน แล้วค่อยขึ้นได้ครับนี่ มีแค่นี้แหละครับพี่น้อง ฮ่า
ไกรกล่องสูตรพ่อใหญ่โตยติ
ไกรกล่องครับ เฮ็ดเองครับทุกอย่าง ปืนมุดน้ำปืนยิงปลาบกกับ มีแต่เฮ็ดเองเท่านั้นครับ ไปซื้ออยู่อย่างเดียวพี่น้อง ยาง <laughs> มันผลิตบ่ได้ คือยางครับ สำนันละแนวซื้อ เอาครับพี่น้องหวังว่าเข้าใจเนาะครับ ไกรกล่องก็มีทำนี่แหละครับพี่น้องนี่ ง่ายๆผู้ใดอยากเฮ็ดก็ได้ เบิ่งวิธี เฮ็ดแล้วก็ ไปทำตามได้เลยครับนี่ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาสำนี้ครับคลิปหน้าจะมาพอกันไหม ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยพี่น้อง ช่องวิถีบ้านดอนครับ สวัสดีครับ ได้อม